วันนี้โค่ยทูยูจะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ คือถังกรองนอกสำเร็จรูปดรัมฟิลเตอร์กันนะครับ
Okay.
วันนี้เราจะไปรีวิวติดตั้งหน้างานบ้านลูกค้าโซนชลบุรี นี่ก็คือบ่อปลาบ้านลูกค้าที่จะติดตั้งถังกรองนอกสำเร็จรูปดรัมฟิลเตอร์ เนื่องจากระบบกรองเดิมนั้น เป็นระบบกรองที่ไม่ได้มาตรฐาน ดังนั้นน้ำในบ่อปลาจึงมีความขุ่นเกิดขึ้นเป็นประจำ เราจึงได้เสนอติดตั้งถังกรองนอกสำเร็จรูปดรัมฟิลเตอร์เพื่อเสริมระบบกรองให้กรองได้ประสิทธิภาพมากขึ้น นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเอาวัสดุกรองเดิมออก จะเห็นได้ว่าเศษตะกอนในบ่อกรองนั้นตกค้างอยู่ในบ่อกรอง เป็นจำนวนมาก จะส่งผลทำให้น้ำในบ่อปลามีเศษตะกอนฟุ้งกระจายเห็นได้ชัด นี่ก็จะเป็นการแก้ไขช่องกรอง พร้อมกับเดินท่อใหม่เพื่อเสริมถังกรองดรัมฟิลเตอร์เพิ่มเติม พร้อมกับแก้ไขในบ่อปลาเพิ่มเติมไปด้วยเช่นติดตั้ง skimmer แบบใหม่ ที่ปรับระดับน้ำได้อัตโนมัติ พร้อมกับทาสีในบ่อปลาใหม่ และนี่ก็จะเป็นภาพหลังจากติดตั้งระบบถังกรองนอกดรัมฟิลเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าน้ำในบ่อปลามีความใสมากขึ้น เพราะเศษตะกอนจะถูกดักและ drain ออกในถังกรองดรัมฟิลเตอร์ตลอดเวลา ติดตั้ง skimmer แบบใหม่ที่ปรับระดับน้ำได้อัตโนมัติ การเดินระบบท่อต่างๆ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หน้าเพจโค่ยทูยูได้เลยนะครับ